สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องวิชาการประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ในเรื่องของจิตวิญญาณหรือ mindset วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเป้าหมายครับ เรื่องแรกเลยนะครับ ก็ สิ่งที่จะไปพูดต่อไปนี้นะครับ ยันยาวๆเลยหลายคลิปเลยนะครับ จะเป็นเรื่องของ พี่ อ้างอิงมาจากตำรา3เล่มนี้นะครับ แล้วก็จากสื่อโซเชียลต่างๆ ที่ ค้นหาความรู้ได้ต่างๆ มากมาย แต่หลักๆจะเป็น3เล่มนี้ เล่มแรกก็คือหนังสือ The Secret นะครับของ Rhonda Byrne เป็น master ของ สายจิตวิญญาณการพัฒนาตัวเองที่ทุกคนจะต้องได้อ่านนะครับ ต้องเคยอ่าน อีกเล่มนึงก็คือ หนังสือเรื่อง Manifest นะครับ Seven Steps to Living Your Best Life นะครับ ของ Roxy Nafesi อีกเล่มหนึ่งก็เป็นของคนไทยนะครับชื่อเรื่องจินตภาพสะเทือนโลกนะครับ Quantum Visualization นะครับ โดยดร.วิสิตศรีพิบูลนะครับ 3 เล่มนี้ แต่หลักๆจะมาจากเล่มนี้นะครับ เล่มนี้นะครับเขียนโดย Roxy Nafesi นะครับ ได้กล่าวไว้ว่า คุณมีเพียงชีวิตเดียวนะครับ งานของคุณคือ จงทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และใช้ชีวิตให้เต็มไปด้วยความเติมเต็มความสุข ความรัก และจุดมุ่งหมาย จงเลือกและสร้างชีวิตที่ปรารถนา แล้วสร้างชีวิตที่ดีที่สุดของคุณนะครับ 7 ข้อสำหรับการ manifest มีอะไรบ้างก็ตามหัวข้อนี้เลยครับ 7 หัวข้อ ซึ่งเราจะมาคุยกันทุกหัวข้อจนกว่าจะจบเล่มนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ชุดนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกเลยเห็นไหมครับ ข้อแรก การตั้งเป้าหมาย จินตนาการและการรู้สึกถึงนะครับ ก็จะเป็นตามนี้ ในหัวข้อใหญ่นี้มีอยู่ 6 หัวข้อย่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเป้าหมายนะครับ หนึ่งในปัญหาชีวิตที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็คือในแต่ละวันเนี่ยเรามีตัวเลือกเยอะเกินไปนะครับ ชีวิตคนในแต่ละวันเราเจออะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ เรื่องนั่นเรื่องนี่เรื่องโน่นเรื่องนั่นให้เรามาต้อง เจอในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทั้งเรื่องที่ชอบและเรื่องที่ไม่ชอบ ถ้าเฉพาะในแค่ในเรื่องที่เราชอบที่เราอยากจะได้จริงๆเนี่ยมันก็หลายเรื่องมากมายเราชอบนั่นชอบนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ เราจะต้องพบเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เข้ามาช่วงชิงความสนใจของเรานะครับ หลายอย่างเราก็จัดการได้แต่อีกหลายหลายอย่างเราก็จัดการมันไม่ได้นะครับ ผลกระทบของการที่เรามีตัวเลือกเยอะก็คือ เราจะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรนะครับเหมือนสาวน้อยคนหนึ่งนะครับที่ แอบชอบหนุ่มๆหลายๆคน มีตัวเลือกเยอะ การมีตัวเลือกเยอะทำให้ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเขาชอบคนไหนกันแน่นะครับ เหมือนเราไปพบเจอในชีวิตประจำวันที่เราเจอสิ่งต่างๆเต็มมากมายไปหมดเลย เอาเฉพาะในสิ่งที่เราชอบอยากเป็นเนี่ยมันก็เยอะไปหมดแล้วมันทำให้เรา ไม่รู้จริงๆแล้วว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะครับ รากฐานแห่งความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะครับก็คือเราต้องมีเป้าหมายครับ มีเป้าหมาย แล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการที่จะไปสู่เป้าหมายนะครับ หากเราทำอะไรแล้วไม่มีเป้าหมายนะครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับ คนที่ออกเดินเรือไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนครับคือหลงทางนั่นแหละครับ ถ้าบุคคลนั้นไม่รู้ว่าต้องแล่นเรือไปยังท่าเรือใดหรือไม่มีเป้าหมายว่ามึงจะไปไหนเนี่ย การมีลมมันก็ไม่ได้ช่วยเอื้ออำนวยประโยชน์ใดๆให้เลยนะครับ การมีลมที่ช่วยให้เขาเคลื่อนที่ไปบนทะเลได้เนี่ยมันก็ไม่ช่วยอะไรเลยเพราะว่าเขา ไม่มีเป้าหมายนะครับเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนนะครับ เมื่อเราถาม คำถามว่าอะไรคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ที่เขาไม่ต้องการในชีวิตเนี่ยเราจะพบว่า มันทุกคนจะตอบได้หมดเลยนะครับทันทีนะครับว่าอะไรที่ไม่ชอบไอ้คำว่า ไม่อยากได้สิ่งนั้นไม่อยากเป็นสิ่งนี้ไม่ชอบเลยมันจะหลุดออกมาจากปากได้อย่างง่ายดายและคล่องแคล่วมากครับ ทุกคน ตอบได้ ว่าตัวเองไม่ชอบเกลียดหรือไม่ต้องการอะไรใช่ไหมครับ มันทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยแบบพร่ำบ่นคิดวิตกกังวลถึงแต่สิ่งที่ไม่ชอบไม่ต้องการนะครับ แล้วข่าวร้ายก็คือ เราโฟกัสสิ่งไหนนะครับ กฎแรงดูด ก็จะทำงานนะครับ นี่คือความจริงแท้ที่ไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าเราจะ เชื่อหรือไม่เชื่อในกฎแรงดูดก็ตามนะครับแต่กฎนั้นก็ทำงานอยู่เสมอนะครับ งั้นเรามาเปลี่ยนคำถามใหม่ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการในชีวิต สิ่งที่เราจะเจอก็คือหลายคนก็จะงง หรือไม่ก็ใช้เวลาคิดสักพัก ไม่ใช่แบบถามปุ๊บตอบออกมาได้เลยในทันควันต้องคิดหลายๆคนคิดไม่ได้นะครับ แทบจะไม่มีใครตอบได้เลยว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับ เราทุกคนนะครับมีมันสมองนะครับที่เหมือนรถที่แรงแล้วก็วิ่งเร็วนะครับ เรากำลังขับรถที่เร็ว ที่แรงนะครับไปด้วยความเร็ว เราทุกคนอยากไปเร็วๆครับ ซิ่งเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนครับ เร็ว แรง แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ มันไม่สำคัญนะครับว่าคุณจะไปได้เร็วแค่ไหนหรือมีความกระตือรือร้นที่จะไปข้างหน้าขนาดไหนนะครับ หากคุณ ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่มีวิสัยทัศน์นะครับ คุณก็จะไม่มีทางทำตามเป้าหมายได้แน่ๆเพราะคุณ ไม่มีมันมาแต่แรกแล้วครับ ถ้าเรา ไม่มีเป้าหมายไม่มีความฝัน เราไม่ทำตามความฝัน ใช้ชีวิตไปวันๆแล้วแต่โชคชะตาไม่มีเป้าหมาย ในอนาคตชีวิตเราก็จะมีที่ยืนนะครับแต่ที่ที่ยืนของเรานั้นน่ะไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะโอเคกับมันหรือเปล่า นะครับ เราอาจจะพบว่าเป็นที่ที่เราไม่สมควรที่ต้องมาอยู่เลยนะครับแต่นั่นมันก็สายเกินไปเสียแล้วนะครับ เกิดเป็นอะไรที่ดูแบบ หัวมังกุฎท้ายมังกรเป็นสิ่งที่เราชีวิตที่เราไม่ต้องการนะครับแต่ถ้าเรานะครับมีเป้าหมายมีความต้องการที่ชัดเจนนะครับว่าต้องการจะมีชีวิตแบบไหนในอนาคต แล้วนำพาชีวิตไปสู่หนทางนั้น ในอนาคต เราจะมีที่ที่ควรกับเราครับ และเรา ก็จะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ไม่ใช่แบบสุดท้ายแล้วก็ต้องมาแบบยอมจำนน ยอมรับยอมจำนนว่ามันก็เป็นได้แค่นี้แหละก็เอาแค่นี้แหละชีวิตจะเอาอะไรมากก็ได้แค่นี้แหละ นะครับ เพราะนั้น สิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือจงมีเป้าหมายครับ เหมือน จะไปไหนก็ต้องมี GPS นะครับ สมมติถ้าเราอยากจะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางมีหลายเส้นทางใช่ไหมครับมีทั้งเครื่องบินมีทั้งได้รถยนต์มอไซค์ จักรยานหรือวิ่ง แล้วแต่ ยานพาหนะหรือการเดินทางที่เราเลือกนะครับถ้าเป็นเครื่องบินมันก็เร็วหน่อยจากกรุงเทพไปนี่ได้เลย ถึงเป้าหมายเลยแต่ที่แน่คือมีเป้าหมายนะครับและก็เส้นทางไปสู่เป้าหมาย หรือที่คนส่วนใหญ่ การเดินทางที่ทุกคนฮิตที่สุด ถูกกว่าเครื่องบินก็คือ ใช้ถนนโดยเส้นทางนี้นะครับ แต่ ที่แน่คือเราจะมีเป้าหมาย ชีวิตเราไม่สามารถสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ได้ถ้าเราไม่ได้มีเป้าหมายว่าเราจะเดินทางไปเชียงใหม่ ใช่ไหมครับ แล้วเส้นทางมันก็จะ เกิดขึ้นตามมาทีหลังมีเป้าหมายแล้วเดี๋ยวเส้นทางมันก็จะมาเอง อะไรที่มันจะพาเราออกนอกลู่นอกทาง ก็จะไม่ไปเห็นไหมครับ ไม่ใช่นึกว่าจะไปเชียงใหม่ขับรถไปไปไปมามาออกทะเล เราก็ต้องเอะใจแล้วว่าอ้าวนี่มันไม่ใช่เห็นไหมครับนั่นคือการที่เรามีเป้าหมาย แต่คนที่ไม่มีเป้าหมายชีวิตก็ไปเรื่อยออกทะเลมั่งออกป่าภูเขามั่งสุดท้ายชีวิตจะไปโผล่ไหนก็ไม่รู้ แล้วไอ้ที่มึงโผล่ไปสุดท้ายเนี่ยมึงจะชอบใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเลือกชีวิตที่ต้องการที่ที่อยากไปได้เลยนะครับเลือกเลย แล้วก็เดินทาง อะไรที่ไม่ใช่รู้ว่าผิดทาง ก็หยุดนะครับ นี่คือความหมายของคำว่า มีเป้าหมาย และเห็นไหมครับอะไรที่จะทำเราออกนอกเป้าหมาย ก็ไม่ทำเพราะนั้นการมีเป้าหมายและนี่คือเส้นทางของเป้าหมายนี่คือความหมายของคำว่าการมีเป้าหมายนะครับ ต่อไปเราก็จะมาคุยในเรื่องของการเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับ เวลาเราจะเดินทางนะครับเราก็ใช้ทุกคนส่วนใหญ่มี GPS ในการนำทางใช่ไหมครับแต่ก่อนที่เราจะกดใช้ GPS เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำคือ ต้องบอก GPS ก่อนว่ามึงจะไปไหน นั่นคือ เราต้องมีเป้าหมายที่เราจะไปก่อนครับ ทุกการเดินทางนะครับต้องมีเป้าหมายก่อน ชีวิตทุกชีวิตนะครับมีวันสำคัญจริงๆแล้วมีอยู่แค่2วันเท่านั้นนะครับคือ วันแรกที่เราเกิด วันที่เราเกิดเป็นวันที่สำคัญคือวันที่เราตื่นลืมตาดูโลกทำให้เราได้เจอกับชีวิตนี้แล้วเริ่มออกเดินทางนี่คือวันแรกที่สำคัญ และเมื่อเกิดมาแล้วทุกคนเคยสงสัยไหมว่าเราเกิดมาทำไมเคยคิดไหมครับ คำถามจะสงสัยว่าเกิดมาทำไม นะครับ เพราะฉะนั้นวันสำคัญวันที่2ก็คือวันที่เรารู้ว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำไม การรู้ว่าเกิดมาทำไมนั่นแหละครับสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ มีคำศัพท์หนึ่งคือคำว่า empathy gap วันนี้จะอธิบายคำว่า empathy gap สังเกตตัวเองไหมครับว่าเวลาเราฟังใครเล่าเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำไมคนบางคนเล่าเราให้เราฟังแล้วทำไมเราอินเหลือเกิน สนุกไปกับเขาฟังไม่รู้จบสนุกด้วยนะครับ ผิดกับอีกบางคนที่เล่าอะไรแล้วเราไม่อินไม่ว่าจะสนุกสนานยังไงเราก็ไม่สนุกด้วยเราไม่อินด้วย คำว่าอินหรือไม่อินเนี่ยนะครับมันคือความหมายของคำว่า empathy gap นะครับ ทุกคนต้องเคยฟังเพลงอกหักและทุกคนก็ชอบ ใช่ไหมครับ อินเหลือเกินเพราะอะไร และทำไมฟังเพลงบางคนฟังเพลง สร้างแรงบันดาลใจ เพลงที่มันสร้างสรรค์ที่ไม่ใช่อกหักเนี่ย ก็ไม่อิน กลับได้รับความนิยมที่น้อยกว่า คนหลายคนที่เป็นแฟนบอดี้สแลมชอบบอดี้สแลมในช่วงแรกๆเพราะมีเพลงอกหักเยอะฟังแล้วมันอินฟังแล้วมันฟินฟังแล้วมันอินฟังแล้วมันฟิน ช่วงหลังบอดี้สแลมกลับมาทำเพลงสร้างแรงบันดาลใจก็มีคนกลุ่มหนึ่ง ที่ชอบแต่คนกลุ่มที่ฟังเพลงอกหักมาตลอดชีวิตแล้ว ไม่ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมากลับบอกบอดี้สแลมว่าไม่ค่อยชอบแล้วฟังไม่เข้าใจเหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อนฟังอินกว่าเยอะ นะครับ เพราะอะไรครับ นั่นเพราะว่า มันตรงกับชีวิตเรานะครับ แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเราเราอกหักเนี่ยนี่มันกูชัดๆเลยชีวิตกูเราก็เลยอินกับมันเราเลยชอบกับมันเราเลยฟังเราเลยแบบอินกับมันนะครับเนี่ยคือคำว่า empathy gap คือคำว่าอิน ไม่อินก็คือฟังแล้วมันไม่ใช่เราสร้างแรงบันดาลใจอะไรไม่สนุกมันนี่คือไม่อินนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับทุกคนรู้ว่าสิ่งแวดล้อมในโลกนี้มันแย่ลงไปทุกๆวันทุกคนรู้ว่าการทำเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย ให้โลกที่มันน่าอยู่ในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นผลดีต่อลูกหลานเราในอนาคต ทุกคนรู้ แต่ ทำไมทุกคนไม่ลงมือทำมันอย่างจริงจังในเมื่อมันสำคัญกับลูกหลานในอนาคตแล้วมันเกิดขึ้นแน่ๆทำไมพวกผู้ใหญ่มันถึงไม่ลงมือทำกันอย่างจริงจังทำไมยังไปสนใจกับเรื่องอื่นอยู่ นั่นเพราะว่า ลูกหลานเหล่านั้นน่ะที่พูดถึงในอนาคตเนี่ยเขายังไม่เกิดเลยครับ เขายังไม่มีตัวตนด้วยซ้ำไปนะครับ ทำให้พวกผู้ใหญ่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเลยไม่อินไงครับ เลยไม่อิน ที่เขาอินที่สุดคือเพื่อตัวเขาเอง คนส่วนใหญ่ก็จึงทำเพื่อตัวเองในตอนนี้เพราะตัวเองอินนะครับ ฟังเพลงอกหักเพราะมันอินนะครับ ตัวตนในอนาคตลูกหลานที่ยังไม่เกิด ยังไม่มีตัวตน ก็เลยไม่อินนะครับ แต่น้องๆรู้ไหมครับว่า มีคนคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญมากโคตรสำคัญเลยครับกับชีวิตเราเนี่ย และยังไม่มีตัวตนเหมือนกันนะครับ คนคนนั้นคือ ตัวเราในอนาคตครับ โคตรสำคัญนะครับ และยังไม่มีตัวตนในปัจจุบัน แต่จะมีแน่ๆ ตัวเราในอนาคตนะครับ เรา ละเลยหรือไม่ค่อยให้ความสำคัญ อนาคตของเรานะครับ เพราะเราไม่สามารถจินตนาการถึงคนคนนั้นได้จริงๆมันนึกไม่ออกมันยังไม่เกิดขึ้นจินตนาการถึงไม่ได้เราก็เลยละเลยเราก็เลยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับอนาคตของเรานะครับ ตอนนี้สมมติเราอายุ20เราอาจจะนึกไม่ออกจริงๆว่าตอนอายุ35เนี่ยมันเป็นยังไงวะ ความสามารถในการจินตนาการจริงๆว่าเราตอนอายุเยอะขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย หรือเราตอนนั้นต้องการอะไรเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับ คนส่วนใหญ่ก็เลยใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆ น้องๆรู้ไหมครับว่า ใช้อายุ ชีวิตตอนอายุ20ไปเรื่อยๆเนี่ยเงยหน้าขึ้นมามันก็35แล้ว เงยอีกทีมันก็40แล้ว แล้วถ้า40ยังใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยเงยมาอีกทีอาจจะใกล้ถึงวาระสุดท้ายแล้วก็ได้อย่างพี่เนี่ย เงยไปเงยมาตอนนี้50กว่าแล้ว มันผ่านไปอย่างรวดเร็วมากนะครับแล้วมันเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ย เพราะเราจินตนาการถึงตัวเราที่ยังไม่เคยเจอ มันนึกไม่ออกจริงๆนะครับ การถามคำถามตัวเองบ่อยๆเนี่ย มันจะเป็นเหมือนการ พาตัวเองในปัจจุบันและอนาคตมาเจอกันนะครับ ถามว่าอนาคตจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเป็นเหมือนการพาตัวเองในปัจจุบันและอนาคตได้มาเจอกัน นะครับ หลับตานะครับให้เห็นภาพแล้วถามตัวเองว่า ถ้าเรายังทำตัวแบบเนี้ยยังทำตัวแบบชิลๆไม่สนใจอนาคตเรื่อยๆเปื่อยๆแบบนี้เหมือนเดิมเนี่ย อีก5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยชีวิตเราจะเป็นยังไง บางครั้งนะครับ เราอาจจะไม่อยากมองชีวิตตัวเองเลยด้วยซ้ำไปในตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามตัวเองนะครับว่าตัวเองในอนาคตจะเป็นยังไงตอนนั้นน่ะ หน้าตาจะเป็นยังไงวะตอน 40-50 เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง น้ำหนักจะเท่าไหร่รูปร่างจะเป็นยังไงเราจะชอบรูปร่างตัวเองไหม สุขภาพจะยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่า ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนหรือประเทศไหน ทำงานอะไรแล้วมันชอบงานที่มันทำไหมวะ รายได้มันเยอะเท่าไหร่มันมีเท่าไหร่นะเราอยากมีเท่าไหร่วะ แล้วแต่งงานหรือยังแต่งงานกับคนที่เราเล็งๆไว้หรือเปล่ามีลูกไหมมีลูกกี่คน เลี้ยงสัตว์หรือเปล่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรือเปล่านะครับ นึกให้ออกนะครับ ถ้าเราในอนาคตต้องการจะเป็นแบบนั้นน่ะเป็นแบบอย่างที่เรานึกที่เราอยากจะเป็นเนี่ย แล้วตัวเราในปัจจุบันเนี่ยต้องทำอะไรวะ สิ่งที่เรากำลังทำที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ที่เราสนใจปัจจุบันเนี่ย มันจะพาเราไปเป็นคนที่เราอยากเป็นหรือเปล่าวะ แล้วเราต้องทำยังไงวะนะครับเหมือนเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเกิดมาในครอบครัวที่ขาดแคลนที่ไม่มีทุกอย่างนะครับ มีน้อยนะครับแต่เขาก็ มีความฝันเสมอที่เขาจะเป็นตัวเองคนนี้ในอนาคต พี่นึกอยู่ตลอดเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงและพยายามทบทวนตัวเองอยู่เสมอนะครับ ภาพมันอยู่ในใจเสมอว่าเราจะเป็นแบบนั้นแบบนั้นอาจจะไม่ ชัดเจนเหมือนภาพที่เห็นตอนนี้แต่มันมีภาพอยู่เสมอว่า เราจะเป็นประมาณนี้นึกถึงอยู่เสมอแล้วก็ทำมันอยู่เสมอนะครับ ต้องทำยังไงเราถึงจะได้เป็นแบบนั้นวะ คำตอบนะครับมันอาจจะยุ่งยากนะครับอาจจะวุ่นวายทำโน่นทำนี่ไปหมดอาจจะดูเหนื่อยนะครับมันจะดูน่ากลัวก็ได้ มันจะไหวแล้ว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคำตอบที่ยากเนี่ย คือการไม่ได้รับคำถามที่ยากๆแบบนั้นเลย ไม่เคยถามเลยว่าจริงๆเราเองต้องการจะเป็นอะไรนะครับ การที่เราไม่เคยถามตัวเองเลยว่าถึงสิ่งที่ต้องการจะเป็นในอนาคต แล้วปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆให้ลอยไปเรื่อยๆเนี่ย แล้ววันหนึ่งลืมตาขึ้นมาพบว่าเรามาอยู่ในที่ที่ไม่อยากจะอยู่นะครับอยู่กับคนที่เราไม่อยากอยู่ด้วยนะและเป็นคนที่เราไม่อยากจะเป็นเนี่ยครับ ถึงตอนนั้น ก็อยากจะย้อนกลับไปบอกตัวเองในอดีตว่ามันต้องทำยังไงนะครับ ตอนนี้เราทำได้เลยนะครับ อนาคตมันเกิดแน่ๆตอนนี้เรากำลังกลับย้อนมาบอกตัวเองอยู่นะครับแล้วพี่กำลังพยายามปลุกน้องอยู่ว่าให้บอกตัวเองให้ตื่นกันทันทีนะครับ คำถามที่ยากๆเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องถามตัวเองนะครับ บทสนทนาที่ดีที่สุดที่กล้าหาญที่สุดในชีวิตคนคนหนึ่ง อาจจะเป็นบทสนทนากับตัวเองก็ได้นะครับ และที่จะบอกว่า เวลาชีวิตนั้นสั้นนักนะครับเราไม่มีเวลามากพอที่จะไปเสียอยู่กับการลองผิดลองถูกนะครับ เพราะนั้นเนี่ย พยายามถามตัวเองถึงแม้ตอนนี้อาจจะยังไม่รู้ก็ตาม แต่อย่าเลิกถามนะครับใช้ชีวิตไปนะครับแล้วก็พยายามถามตัวเองว่า ชีวิตที่เราต้องการที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นยังไงชีวิตที่ต้องการในอนาคต เราต้องการในอนาคตมันจะเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงทำงานอะไรนะครับ แล้วถ้าเราได้เป็นแบบนั้นเนี่ยเรามีความสุขมากขนาดไหน มันสำคัญกับชีวิตเราขนาดไหนนี่คือ strong why why ทำไมเราต้องเป็นแบบนั้นอะไรที่เราอยากเป็นและ why ทำไมเราต้องเป็นแบบนั้น หามันให้เจออย่าเลิกถามหานะครับอย่าเลิกตั้งคำถามนี้นะครับเมื่อหาเจอแล้วนะครับก็ทุ่มเทอุทิศทุกลมหายใจที่มีอยู่ ทำเพื่อให้ถึงเป้าหมายนั้น แล้วเรา จะได้อยู่ในที่ที่เราคู่ควร ได้ใช้ชีวิต ที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย what อยากเป็นอะไรชีวิตที่เราต้องการอยากเป็นอะไร strong why นะครับ ทำใหม่ เป็นแล้วชีวิตมันจะดีขนาดไหนเป็นแล้วมันจะมีความสุขมากขนาดไหน ตัดสินใจที่จะเป็นแบบนั้นแล้วก็ลงมือทำทุ่มเททุกอย่างนะครับ ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายครับ แต่มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้ใช้ชีวิตนะครับ คำว่าใช้ชีวิตก็คือได้ทำในชีวิตในแบบที่ต้องการที่อยากจะเป็นนะครับ คำนี้พูดบ่อยมากสไลด์นี้มาบ่อยมาก จากคลิปเก่าๆนะครับ ค่านิยมคือพันธะชีวิต วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องนี้มันคืออะไรมันก็คือคล้ายๆปรัชญาในการใช้ชีวิตเนี่ยนะครับเช่น คนบางคนเกิดมาจะเป็นคนดีคนบางคนเกิดมาจะเป็นคนเก่ง อะไรประมาณเนี้ย อะไรที่ไม่ดีเขาจะไม่ทำ อะไรที่เขาจะไม่เก่งขึ้นเขาจะไม่ทำเขาจะยอมไม่ได้เลยนี่คือปรัชญาในการใช้ชีวิตนะครับ มันก็คือการที่เรารู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรนะครับแล้วเราเป้าหมายอะไรที่เราต้องการนะครับชีวิตเราอีก5ปี10ปีจะเป็นอย่างไรนะครับ และเราจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อจากนี้ และนี่คือชีวิตเรา ชีวิตเราจะเป็นสิ่งนี้นะครับ เราทุกคนเนี่ยครับเกิดมาเพื่อที่จะเป็นใครคนใดคนหนึ่งเสมอ ตอนนี้เราอาจจะคิดไม่ออกว่าเราอีก10ปี20ปีในข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นใคร เราจะมีหน้าตาแบบไหนเราจะเป็นอะไรในสังคม ทุกคนคิดไม่ออกแต่ความจริงก็คือเราทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะเป็นใครคนใดคนหนึ่งนะครับ น้องคิดว่าเด็กคนเนี้ย ตอนเป็นเด็ก โตมาเขาจะเป็นใคร เด็กคนเนี้ยเราทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะเป็นใครคนใดคนหนึ่งเสมอนะครับ และเด็กคนนี้นะครับ อาจจะดูยากอันนี้อาจจะดูง่ายเราทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะเป็นใครคนใดคนหนึ่งเสมอ เด็กชายอธิวราคงมาลัยครับ เราทุกคน เกิดมา เพื่อที่จะเป็นใครคนใดคนหนึ่งเสมอนะครับ มาเกาหลีบ้างอันนี้ เดาได้ง่ายๆเลย มาริโอครับ มาเกาหลีบ้างนะครับเพราะพี่เป็นคนชอบดูซีรีส์เกาหลี เด็กหนุ่มคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นใครคนใดคนหนึ่งเสมอนะครับก็คือดาราดังของเกาหลีนะครับ ซีรีส์ล่าสุดตอนนี้ก็คือ A Shop for Killer นะครับดังมากในเกาหลี คนนี้เด็กคนนี้ก็เช่นกันนะครับเกิดมานะครับ เป็นพระเอกในเรื่องสตาร์ทอัพ คนนี้ก็เช่นกัน เกิดมาเพื่อเป็นใครคนใดคนหนึ่งเสมอนะเป็นพระเอกเรื่องอีจาวอนนะครับ หรือแม้แต่เด็กสาวคนนี้นะครับเกิดมาเพื่อเป็นใคร คนใดคนหนึ่งเสมอนะครับ หรือแม้แต่หนุ่มน้อยคนนี้นะครับคงเดาไม่ยากนะครับว่าเขาเกิดมาโตมาเขาจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเราเกิดมา เพื่อที่จะเป็นใครคนใดคนหนึ่งเสมอนะครับหาเป้าหมายชีวิตของตัวเองให้เจอนะครับตอนนี้นึก อนาคตในวันที่เรา ปลายทางของชีวิตนะครับในวันที่เราแก่นะครับและเรานอนติดเตียงนะครับ เราจะให้ลูกหลานของเราเนี่ยรู้สึกยังไงกับเรานะครับวันที่เราแก่หมดเรี่ยวหมดแรงนอน มันถึงปลายทางของชีวิตเราแล้วนะเราอยากจะให้ลูกหลานเขา นึกถึงเรายังไงนะครับ จะให้หลานบอกว่าชีวิตก็มีแค่นี้เองเหรออะไรแค่ เราจะบอกตัวเองบอกผ่านลูกหลานว่าชีวิตมันก็มี แค่นี้แหละเราก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่มีชีวิตต้องอดทน กับชีวิตที่เจียมเนื้อเจียมตัว กับการที่ไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้ไปเรื่อยๆ แล้วล้มหายตายจากไปแบบไม่มีอะไรน่าจดจำนะครับ เราจะเอาชีวิตแบบนี้จริงๆหรอ ในงานศพของเราในวันที่เราเสียชีวิตแล้วเราอยากให้คนที่มาร่วมงานจดจำและกล่าวถึงเราว่าอย่างไรนะครับ นี่คือค่านิยมของเรานะครับ เป็นคำพูดของ กูรูคนหนึ่งนะครับแต่พี่จำไม่ได้จริงๆว่าเขาเป็นใครนะครับ เป็นคนที่เก่งมากแล้วก็เขาพูดเอาไว้ดีมากเขาพูดเอาไว้ว่า ลมหายใจของการขาดแคลนของคนที่มีทุกข์ ขาดแคลนในชีวิตเนี่ย มันเหม็นมากนะครับ ชีวิตแบบนั้นเนี่ยมันไม่น่าอยู่มันไม่น่าจะมีชีวิตแบบนั้นเราไม่น่าจะเกิดมาเพื่อมีชีวิตแบบนั้นนะครับ ทุกวันเนี่ยที่เขาต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย เขาไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาต้องสู้ขนาดไหนนะครับและต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่กว่าจะถึงเป้าหมายนะครับ แต่เขาจะบอกว่าเขาจะต้องไม่ตายแบบห่วยๆ เขาจะต้องไม่ตายแบบคนที่ขาดแคลนนะครับ เขาจะต้องตายด้วยลมหายใจที่หอมนะครับ ในวันที่เขาจากโลกนี้ไป ผู้คนจะต้องจดจำเขาในสภาพที่ดี พูดถึงเขาในสภาพที่ดีและมีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยจงมีเป้าหมายนะครับ เป้าหมายที่จะเป็นคนดีที่จะคนที่จะมีชีวิตที่มีความสุข เป้าหมายที่ชีวิตจะมีชีวิตที่ดีและมีความสุขนะครับ เป็นที่น่าจดจำนะครับ ถึงแม้ว่าเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วว่าเราจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ลงมือทำมัน จงรักตัวเองนะครับ ถึงแม้หลายคนจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำนะครับ เพราะนั่นสิ่งที่เขาเข้าใจผิด สิ่งที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยมันเป็นการเข้าใจผิดแค่ในช่วงเวลาสั้นๆ ในช่วงเวลาที่ผลลัพธ์สุดท้ายที่จบสมบูรณ์ที่เรามองเห็นเนี่ย มันยังไม่ได้เกิดขึ้น เหมือนคริสเตียโน โรนัลโดในตอนนี้เขาเริ่มเล่นบอลใหม่ๆนะครับไปเล่นบอลเนี่ย เขาถูกด่าว่ามากนะครับ ว่าเขาเป็นพวกชอบโชว์ พวกหวงบอลพวกขี้แอค พวกชอบโชว์ครับ ตอนนี้เขายังไม่ดังนะเขาถูกด่ามากมาย แต่เขาก็ไม่สนใจ เพราะเขาเห็นเป้าหมายสุดท้ายของเขา เขารู้ว่าเขาเกิดมาเพราะเขาทำอะไร เขาจะทำสิ่งนี้ แล้วเมื่อเขาทำได้เนี่ยชีวิตเขาจะดีมากมายขนาดไหน เขารู้แล้วเขาอดทนกับคนเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครไม่เข้าใจก็ไม่ต้องมาสนใจเขานะครับ มันคำพูดของคนอื่นที่ไม่เข้าใจแม่งโคตรจะไม่สำคัญกับชีวิตเราเลยนะครับขอแต่ให้เรา รู้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น ค่านิยมเท่ากับชีวิตนี้เราจะทำ และเราจะเป็นสิ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้น จงใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อ เพราะนี่คือสิ่งที่เราเป็นนะครับ แล้วน้องล่ะครับ เชื่อหรือเปล่า ว่าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิต เราเชื่อไหมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ